ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณพี่น้องชาวอุทัยธานีครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สารักเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ ยินดีไม่แห้งครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้าน ปลอดภัยนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพระพักความเมตตาครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ พอดครับพี่น้องครับผม ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับผู้รักษาความปลอดภัยครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับขอบพระคุณทางผู้จัดขอนแก่นด้วย นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ไว้โอกาสหน้าอยู่ดีไม่แห้งครับพบพอกันใหม่เด้อนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันครับผมวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้พวกเราครับผม ศิลปินครับ บอลองบอลำบดีพระเอกนางเอกครับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่อำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงสำนี ไว้พอกันไหมครับผม ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันนะครับถึงเลขถูกเบอร์ไอ้พี่โชคพี่ชัย นะครับรับกันตลอดไปกันแล้วกันครับผมสำหรับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ไปแล้ว บรรยากาศ หลังจากเต้ยลาแล้วครับ น่ารักกับ เอฟ ซี ต่อ
ท่านได้ใส่หนีเพิ่นเลย
เอาใส่นี่ไหม
ใส่หนีกัน ใส่หนีเพิ่นแล้ว
ใส่นี่ใส่นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนะกันนะคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
ศรีสะเกษศรีสะเกษกันเอง
อย่าอ้างอย่าอ้างคนบ้านไหน
ฮะ
คนบ้านไหน
คนบ้านดุมเนาะ
คนหนองดุม คน
หันหน้ามาก่อนทุน
คนบ้านไหนอุทุมพร
ฝากคนกันถล่ม
โอ้ยคือกันคือกันเด้อ
เป้าหอมหมอกเนี่ย
ไปบ่ายฝนตกคนกันถล่ม
หมอกแกกับบ่
คนกันถล่มอยู่
เนี่ย
ยังไง
บรรยากาศส่ง เอฟ ซี กลับบ้านครับพี่น้อง มาฮอดตะหึง มาฮอดตะหึง มาฮอดตะหึงเลย โอ้มาฮอดตะเวน โอ้ชื่อเจ้ายุทธมันปะ ชื่อเจ้ายุทธมันปะ ครับโอ้เหยียบคัดเหยียบไปกินเมื่อยข่อยอยู่แถวบางบัวทองรถติดบักคักเลย ชั่วโมงนึงอยู่หั่นน่ะผมอ่ะ เพื่อสิลุกก็ได้
ต่อข้างในไปเฮา
นี่นี่นี่ ฝั่งลำโพง
ใช่นี่แล้วล่ะเด้
อ่า
เอามาแนมเลยวะ
เนี่ย
พวกนั้นเพิ่นบ่ไปพวกนั้นเขาไปขาย
อ่า ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับขอบคุณครับ